สวัสดีจ้าเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆพี่เอามะม่วงมาฝาก
แค่นี้เหรอ
จ้าเนี่ยจากสวนเลยนะโม
ทั้งสวนพี่มีมะม่วงอยู่ลูกเดียวเหรอ
อืม
อื
แล้วทำอะไรอยู่เนี่ย
ม เล่นโทรศัพท์
ไม่น่าถามเลยแล้วอยู่กับใคร
อยู่ อยู่คนเดียว
อืมก็คงอยู่คนเดียวมั้งเอางี้เดี๋ยวพี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวมา
โอเคค่ะ พี่ไปขี้เหรอ
ฮัลโหลมัง
ว้า
ประเทศไทยร้อนมากเลยนะมึง
นี้แหละแดดประเทศไทย
เออเฮ้ยร้อน มะม่วงเหรอมึง
มึงเห็นเป็นสับปะรดเหรอ
อีห่านี่ อยากกินน้ำปลาหวานนะกูขอได้ไหม
โอเค
เดี๋ยวกูเอามาให้กิน
โอเค
มาแล้ว เน่น่ากินไหม
น่ากินค่ะ ก็กินดิ
เอออีห่านี่มัวแต่เล่นโทรศัพท์ <laughs> อยากกินมานานแล้วอยากกินมานานแล้ว
เป็นไงบ้างเด็กๆอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อย มันไม่ได้อร่อยที่มะม่วง
อ้าว
มันอร่อยเพราะน้ำจิ้มเพราะว่าหนูทำอร่อย
อ้าวอีนี่ ก็กินแต่น้ำจิ้มไปนะ
นี่มะม่วง
จะไม่เอามะม่วงให้มันกินละ
นี่มะม่วงเจ๊เหรอ
เออ
อืม
อะไรอร่อย
ขอโทษค่ะแม่
อืมตอแหลจริงเลยมึงเนี่ย
หนู
สรุป มะม่วงหรือน้ำจิ้มอร่อย บอกมา
มะม่วงแม่จริงๆ จริงๆค่ะแม่
จริงโม
จ๋า
น้ำจิ้มหรือมะม่วงอร่อย
น่ะ
ฮะ
น่ะ น้ำม่วงมะม่วงมะม่วง
มะม่วงใช่ไหม
ใช่
ต้องน่ารักเหมือนยายโมนี่ฉันถึงจะเอามาให้สรุปว่ามะม่วงหรือน้ำจิ้ม
มะม่วงจริงๆแม่
กินไป ทำไม
ไม่มีอะไรแต่